โอเค วางเลยวางเลย นี่ เป็นไซส์ครอบครัวครับ พอแล้วพอแล้วแหละพอแล้วแหละลึกเกิน นี่เราก็กำลังพายเรือ SUP board ลำใหญ่อยู่นะฮะ โอ้โห สุดยอดมากครับ วิวสวย โอ้โห แหม ดูวิวดูวิวอ่าวมะนาวครับ อือหือเป็นไง ด้านหน้ากลางกล้องนั่นก็คือเขาล้อมหมวกนะครับ ที่เราไปพิชิตยอดเขากันมาด้านขวามืออ่าอันกลางนี่คือเขาไม่ใช่เขาว่าเกาะครับ เกาะแอนฮะ นี่ฮะ เราใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วสวัสดีเนาะเป็นไงเป็นไงอ๋อนี่ รูปก็หล่อเมียก็สวยหมาก็น่ารัก ตังก็เยอะ นี่เงินเดือนก็รับเต็ม ใช่ไหม <laughs> เอาละครับ ว้านี่ขนาดเรือเราดิ้นได้ด้วยเนี่ยเป็นไง นิ่งกิ๊กเลย เอาเลี้ยวขวามาโยกขวามาทางซ้ายเบรกเบาๆเอาหัวเรือสู้ไปที่ป้ายสีขาวเลยครับฮ่า โอ้โห วิวดีวิวดี ตรงเลยตรงเข้าไป ตรงเข้าไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปจอดที่ชายหาดนะครับ มีมีหอยอยู่ลองสังเกตดีๆเลยเห็นไหมนะเนี่ยบาเลยนะเห็นไหมนะแบนๆแหลมๆมันนะที่เป็นเส้นๆนะคือหอยหมดเลย
ต้องลอยตัวเขาพี่ตรงนี้
โอเค ดูหินด้วยดูหินด้วย อ่าทางขวาเบรกทางขวาเบรกหน่อยทางขวาเบรกทางขวาเบรกทางซ้ายพายดิทางซ้ายพายทางขวาเบรกอ่าดีดีดีเบรกอีกเบรกอีกทางซ้ายพายอีกพายอีกโอเคครับ เราจะเทียบท่าแล้วครับค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลง อ่า อะไรอะ ผมก็โกหกพี่ครับว่าพี่พื้นลอยดิโหตกใจตามไปด้วย โอเคอ่ะจูงเรือขึ้นไปเลย จูงเรือขึ้นฝั่งเลย อ่า จูงเรือเกยเลย จูงเรือเกยฝั่งเลย ดีครับ โอ้โหลำใหญ่โมโหลาน โคตรเด็ดนะ นุ่มนวลชวนฝันครับ ต่อไปเป็นการตั้ง SUP board เพื่อถ่ายรูปตามประเพณีของเรานะฮะ นี่ครับ เมกาครับ ตัวใหญ่ครับ นี่อ้าวครับอยู่ซ้ายขวาเลยประกบเลย โอ้โห เด็ดขาด โอ้โห เต็มเฟรมพอดีครับเอาเข้าไปเข้าไป หลังจากที่เราได้ทำการถ่ายรูปแล้วนะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการการวาง SUP board ทีมงานเราฮะ วันนี้ต้อนรับหุ้นส่วนเชียร์นะครับหุ้นส่วนเชียร์มาด้วย หุ้นส่วนเชียร์ที่เล่นฟรีตลอดชีวิตนะครับ เขาอยู่ในผู้บริหารของ ซี อี โอ เราฮะ Competition SUP Board Thailand ครับ นี่ ชื่อเพราะด้วย ครับพี่เชียร์ครับ นี่ครับ เราจะมาลุยมุมนี้กันประมาณสองอาทิตย์นะครับ ขยะเยอะมากฮะ ขยะที่เกิดจากทะเลครับ มันจะมาตามคลื่นชัดศาสตร์ เรื่อยๆ โอ้โหครับ นี่ เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ เราขึ้นหาดที่ไหนเราจะเก็บขยะกลับขึ้นฝั่งที่นั่นนะครับ โอ้ครับ อะไรที่เป็นพลาสติกเก็บให้หมดเลยนะครับน้องๆดีมากครับ และนี่คือทหารอากาศครับ เรากำลังช่วยธรรมชาติกันอยู่ฮะ ตอนนี้เราก็ มาถึงหาดตาตั้งแล้วนะฮะ สิ่งสำคัญคือเราต้องท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ ก็มีน้องสันนะฮะแล้วก็ภริยาของน้องเชียร์แล้วก็สนมเอกหนึ่งเดียวในชีวิตของพี่สันนะครับหลังจากที่เราได้ เอาเรือขึ้นฝั่งที่หาดตาตั้งนะครับ ตอนนี้ในส่วนของสมาชิกของเราเนี่ยก็กำลังเก็บขยะกันอยู่ที่ บนชายหาดตาตั้งนะฮะ ขยะเนี่ย ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็ยังมีในส่วนของขยะพลาสติกอยู่พอสมควรครับขยะเนี่ยมันมาจากทะเลฮะ ในช่วงของก่อนหน้านี้ช่วงพฤศจิกาธันวา มกรานะครับก็จะมีในส่วนของลมมรสุมฝั่งตะวันออกนะฮะ ไปตรงกลางเลยครับอ่าโอเค ดีครับ ครับนี่คือขยะพลาสติกครับ ที่เกิดจากทะเลนะฮะ ซัดขึ้นมาครับ หลังจากที่เราไปเก็บขยะกันมาแล้วนะฮะก็มีอาการร้อนฮะแดดร้อนหรือว่าเหนื่อยครับ พี่สันครับ
เดี๋ยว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 
โอ้โห